ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parn happy Channel ค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่กันในเกม บล็อกสร้างบ้านนะคะ เกมสร้างบ้านทุกคน โอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะมาสร้างบ้านอีกแล้วนะทุกคน ก็เป็น EP แรกที่ได้เล่นเกมนี้เนาะ อันนี้คือเมืองของเรานะคะ ก็ทุกคนจะรู้ดีกันนะคะว่าเราเนี่ยก็เล่นเกมนี้เนาะ ก็สูงมากเลยที่เราสร้างนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราขอเป็นบล็อกก่อนแล้วกันนะ งั้นเอาเป็นบล็อกแบบนี้แล้วกันนะทุกคน โอเค แล้วก็ตรงนี้เอาเป็นบล็อกไม้นะคะทุกคน เอาเป็นบล็อกดีกว่า โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาสร้างกันเลยเนาะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรานะคะ ขอลบตรงนี้ออกก่อนแล้วกัน รู้สึกว่าเราจะเวลาเราจะกระโดดในนี้นะคะ แล้วก็ต้องกระโดดแบบนี้ แบบนี้เอา กระโดดไม่ได้หรอ หรือไงอ่ะ เฮ้ย ทำไมกระโดดไม่ได้ทุกคน เฮ้ย มันแปลกแล้วนะ อ๋อ หรือว่าเราต้อง โอ้โหโว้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 จุ่ม กระโดดไม่ได้นะทุกคน ดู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 สี่จ้า ได้23แล้วนะคะทุกคน ในเกมนี้นะคะมันก็จะมีของขวัญให้นะใครเล่นบ้างนะทุกคน ใครเล่นคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ จะคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์ก็ได้นะ แล้วแต่นะคะทุกคน ใครเล่นก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปได้เลยจ้า ก็ตัวนี้เนี่ยก็เก็บกล่องของขวัญก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านนะ โอ้ เราเป็นสร้างบ้านบนนู้นเลยนะคะทุกคน โอเค ไปต่อกันนะคะทุกคน จะไปสร้างบ้านแล้วเนาะ เรามีด่าน obby ของเราอยู่เองนะ แต่ว่าคือเอาอย่างนี้ดีกว่า มันสามารถสร้างอีกได้ไหม ไม่แน่ใจนะทุกคน โอเค เอานี่ก่อน นี่เลยนะคะทุกคนก็เป็นด่าน obby ที่ไม่ค่อยดูดีเลย มันคือด่าน obby อะไรไม่รู้ ตอนนี้ตอนมืดแล้วนะคะทุกคน ก็มันสามารถบินได้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยก็คือบินไม่ได้นะ เราจะทำถ้าเราจะทำแบบไหนก็คงบินไม่ได้กันนะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะทุกคนเอาไว้ค่อยมีการบินได้นะ บินได้มันก็ยังล็อกอยู่นะคะ ไฟนะคะทุกคนเดี๋ยวขึ้นไปสร้างข้างบนกันดีกว่า ไม่รู้นะว่าคนพวกนี้เนี่ยเป็นคนจริงๆหรือเปล่านะที่เข้ามาเล่นหรือว่าเป็นบอทนะคะทุกคน มาสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอเป็นบล็อกนี้นะคะทุกคน อาจจะสร้างบ้านแค่เล็กๆเท่านั้นจะพอนะ เพราะว่าถ้าเราใหญ่เกินไปนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเรานะคะก็จะ เดี๋ยวเรานะก็ จะไม่สามารถ อยู่ได้นะมันคือมันเปลืองที่นะคะทุกคนไม่ได้อยู่ไม่ได้ แต่ถ้าบ้านใหญ่นะคะมันก็จะอยู่ได้นะทุกคน อาจจะบอกว่าสร้างบ้านอะบนลอยฟ้านะคะบ้านลอยฟ้าเนี่ยขอว่า ให้เรานะสร้างบ้านเป็นเล็กๆแค่นั้นก็พอเลยนะไม่ต้องใหญ่เกินไปนะทุกคน ถ้าเราใหญ่เกินไปนะเราก็ สร้างไม่สำเร็จนะ แต่ถ้าอยากให้จะสำเร็จนะคะเราก็ต้องสร้างแบบ สร้างแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวขอลบเจ้าตรงนี้ออกก่อนแล้วกัน มันเป็นธงปักนะคะทุกคนงั้นขอเป็นอันนี้ละกันชุบ ธงอันนี้นะคะเอาไว้ตรงนี้ละกันเอาไว้ตรงนี้ก่อนไม่ ปิดออกไป โอเคต่อไปนะคะเราก็จะ ทำแบบนี้นะ ชึบแต่ว่ามันกระโดดไม่ได้แล้วทุกคนมันก็จะมีให้บินนะจะบอกว่ามันมีให้บินตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะในเกมนี้ทุกคน ใครเล่นบ้างนะ คุณคนน่าจะเล่นกันมาหมดแล้วล่ะเกมเนี้ย ใช่ไหม ไม่รู้นะคะทุกคนเล่นกันยังใครเล่นกันมาบ้างแล้ว น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีนะคะเกมนี้เนี่ย ก็เราเล่นมา เราก็เล่นเหมือนกันนะแต่ว่ามันแค่เหมือนแบบ เราแค่นะคะก็คือเราเพิ่งมาเล่น เราที่จริงเราโหลดมาหลายครั้งแล้วก็ลบไปนะ ที่จริงลบทำเพื่ออะไรรู้ไหม ที่จริงที่ลบไปนะคะก็เพราะเราเนี่ยก็ไม่ได้เล่นเลยนะคะ ที่ลบไปเนี่ยก็เพราะเรานะ ก็คือ โอ้ย อันนี้เพื่อน ทักนะคะทุกคน เพื่อนทักมา อะไรเนี่ย อ๋อไม่มีอะไรนะคะทุกคนไปสร้างบ้านกันต่อดีกว่า เดี๋ยวเรานะคะจะไม่เสร็จเอาอันก่อนนะ โอเคก็ตอนนี้ทำกำแพงเท่ากันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ประตูเลยแล้วกันอ้าวอันนี้มาอยู่ที่นี่ได้ไง อ๋อมันสามารถย้ายที่ได้ อ่ะเอาอีกขั้นหนึ่งก็จะเสร็จแล้วนะทุกคนโอเค ต่อไปนะคะเราก็จะเอาเป็นตัวบล็อกตัวนี้นะ แล้วก็ สอดประตูเข้าไปนะคะทุกคน เราต้องสร้างนี้ก่อนไม่ใช่หรอ เดี๋ยว อันนี้เอามาเลยชึบ ข้างบนนี้เราต้องสร้างอย่างนี้ก่อนโอ้ยไม่ไหว แล้วก็ สร้างลงมาอย่างนี้นะคะต่อไปเนี่ยเราก็เป็นประตูทางออกนะทุกคน โอเคต่อไปนะคะเราเนี่ยก็จะมาสร้างเฟอร์นิเจอร์ก็จะมาสร้างกำแพงกันเลยดีกว่า กำแพงก็สร้างง่ายๆเลยนะคะหลังคา ไม่ได้เจอไม่ใช่กำแพงนะทุกคน โอเคสร้างเสร็จแล้วนะคะเติมต่อไฟเข้าไปหน่อยเนาะ จะได้ดูสว่างขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน เติมไฟแค่นี้พอละกันเดี๋ยวเรานะคะจะไปตกแต่งเป็นบ้านนะ รู้สึกว่าทุกอย่างเราของเรานะคะจะเป็นสีม่วงหมดเลยนะทุกคน โอเคเอาสีขาวมานะคะทุกคน เป็นเตียงนอนนั่นเองนะคะทุกคน ที่จะอยากทำเป็นที่นั่ง ที่นั่งแบบนี้นะคะทุกคน โอเคงั้นเอาเป็นประมาณนี้นะคะ ก็บ้านนี้จะมีแต่เตียงนอนไหมไม่รู้นะคะทุกคนอะ บ้านนี้มีแต่เตียงนอน บ้านนี้มีแต่เตียงนอนนะคะทุกคน ไม่มีอะไรเลยนะ โอ้เอางั้นเป็นว่าลงกันไปก่อนดีกว่านะคะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะลงกันไปก่อนเลย ลงเลย ตัวตุ่มโอเคลงมาแล้วนะคะอุ้ยอะไรอะอ๋อบ้านนะทุกคน เมืองของเรานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ เป็นบ้านที่อยู่สงบสุขใจนะทุกคน ไม่รู้ว่าคนนี้เป็นบอทหรือเปล่านะเพราะว่าเราก็สังเกตอยู่ตั้งนานนะคะว่าเขาคือบอทจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่บอทนะคะ ก็น่าจะ อันนี้ด้วยเนาะเราก็สร้างไปหลาย อันมากแล้วแหละ ตรงบ้านนะคะ ก็จะมีบ้านเหมือนกันเลยนะแต่ว่าเราก็สร้างเอาไว้นะคะทุกคน มันก็จะมีประตูเข้าได้นะ อันนี้จะเป็นเก้าอี้ไม้นะคะ แล้วก็จะเป็นเตียงนอนอ่ะฮะ เฮ้ยเติมต่อเติมตรงนี้ รู้สึกว่าส่วนของเราทั้งหมดนะก็จะเป็นสีม่วงหมดเลย เพราะว่า ถ้าเป็นสีใดสีหนึ่งขึ้นมานะ ก็จะ คงไม่ดีแน่นอน โอ๊ยเละเทะละเละเทะละตอนนี้เละเทะแล้วทุกคน ขอลบออกก่อน เก็บเติมเข้าไปนะคะ ต่อไปเนี่ยเราก็ออกจากบ้าน เดี๋ยวเราขอไปสำรวจสถานที่ของคนอื่นบ้างดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราสร้างอยู่แต่ตรงนี้นะคะทุกคน มีหลายอันเลยนะที่จะให้สำรวจเนาะ เอ้ย อันนี้ก็น่าสนใจนะไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาสร้างของตัวเองใหม่ โอเค วาร์ปไปที่อื่นแล้วนะคะ เดี๋ยวไปของเพื่อนๆก่อนดีกว่า เพราะว่าเห็นเพื่อนเห็นมีคนนี้นะ โว้ย เดี๋ยวนะ โอ้ my god โอ้ย สร้างได้ไงคนดูสิ โอ้ my god เขาสูงกว่าเขาอีกด้วยนะ จะบอกว่าเขาสูงกว่าเราอีกด้วยนะบันไดของเขาเนี่ย แล้วจะบอกว่าข้างใต้ล่าง โอ้โห เขาทำได้ไงอ่ะ เจ๋งอ่ะ เอ้ย SKY แซกเหรอ เขาทำได้ยังไงอ่ะ เจ๋ง ตรงนี้นะคะ มันมีที่ให้ลงไป เดี๋ยวนะ เราน่าจะทำลงไปอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ลงไปก่อนแล้วกัน จ้า โอ้โหเวียนหัวมากตุ่มเคลงมาแล้วค่ะทุกคน โอ้ my god นี่คือพื้นล่างสุดของ ที่เลยเหรอ แต่ว่าเราอยากขึ้นไปข้างบนนะจะทำไงอ๋อ ขึ้นไปได้นะคะทุกคน ขอเป็นว่าที่นี่เนี่ยก็ดีอยู่เหมือนกันนะไม่แย่อะไรนะคะไม่มีอะไรแย่นะทุกคน เราต้องขึ้นไปหลายขั้นนะเอาเป็นว่าเราเดี๋ยวเราขึ้นไปเลยกันดีกว่า โอ้ยอย่าตกนะบันไดเนี่ย โอเคถ้าเราขึ้นไปหลายๆขั้นแล้วเราจะเจอไอ้บ้านนั้นไหมอ่ะเพราะว่าเราอยากขึ้นไปดูข้างบนอ่ะ นี่ไงทุกคนเจอแล้ว เจอแล้วค่ะเอาไปเลยโอเค มันก็เป็นบ้านธรรมดาทุกคนมันก็ไม่ได้มีอะไรนะทุกคน ให้กดไลค์ไปเลยค่ะ1ไลค์โอเค ก็ตอนนี้เนี่ยบ้านโหแมปนี้ดีเหมือนกันนะคะทุกคนก็ว้าไปไหนก็ได้ในเกมนี้เนี่ย สนุกนะเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์เกมไว้ใต้ล่างคลิปให้ทุกคนเข้าไปเล่นกันได้เลยนะคะทุกคน สนุกเข้าไปสร้างเกมกันได้เลยนะเข้าไปสร้าง map เข้าไปสร้าง map แต่ไม่รู้นะว่าเพื่อนเราจะมาเพื่อนเราจะสามารถมา map เราได้หรือเปล่านะไม่แน่ใจนะทุกคนก็สามารถว่าไปไหนก็ได้นะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็ มาอยู่บนนี้แล้วนะไม่รู้กระโดดไงอ๋อกระโดดปุ่มเดินทาง นะทุกคน โอ้ยมีหลายชิ้นเลย ว้าว โอ้โห หลายชั้นเลยนะคะทุกคน ก็เป็นหมู่บ้านเลยอะสวยมาก ก็ตอนนี้นะคะเราเนี่ยก็ได้สำรวจ ในแมปนี้นะครบเกือบครบหมดแล้วนะคะทุกคน โอ้ยมีบันไดให้ลงไปด้วยไปดูกันไหม ก็จะมีบ้านธรรมดาอยู่นะทุกคนบ้าน เป็นหมู่บ้านหลายๆบ้าน นะทุกคน จะบอกว่ารู้สึกว่า เอ้ยอะไรนะอ๋อ โอ้ my god นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันคือ ตรงนี้สามารถทำได้ไหมเอ้ยอะไรนะเฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนเห็นเหมือนเราไหม มันคืออะไรอ่ะ What that เนี่ยทุกคนเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมเห็นวงกลมสีม่วงไหม เอ้ย โอ้ ก็ได้สำรวจทุกอย่างครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะก็เป็นสิ่งที่เรานะได้สำรวจมาสำรวจนะทุกคน จะบอกว่าแมปเนี้ยบอกว่าก็คือมันก็ธรรมดาแหละนะแต่ว่ามันก็ดีนะคะทุกคนเฮ้ยไม่มีใครสร้างแบบนี้ได้ก็ดีนะทุกคน อ่ะเป็นวิธีที่สร้างที่ดีมากๆเลยนะโอ้โหแล้วบันไดก็สวยมากเลยดูสิคะทุกคน นู่นทุกคนสวยมากแบบ สวยเวอร์วังอลังการอะ โอ้ย มีทางเข้าตรงนั้นด้วยทุกคน เราสามารถเข้าไปได้ไหมอ่ะ มีต้นแอปเปิลด้วยนะทุกคน อ่ะเอาไว้เดี๋ยวเรานะคะมาต่อกันคลิปหน้านะ ก็สวยมากเลยนะทุกคนก็ คลิปนี้สนุกมากๆเลยนะคะก็คลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังกันจนจบค่ะแล้วก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ฝากกด follow ให้ด้วยนะแล้วก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ